ขนมปังหลากหลายรูปแบบหน้าตาน่าทานที่จัดวางอยู่ในถาด นี่คือฝีมือการผลิตของพนักงานภายในร้าน Sixty Plus Bakery by Yamasaki and เอ พี ซี ดี ร้านเบเกอรี่สุดพิเศษที่มีการผลิตและบริการโดยผู้ที่เป็นออทิสติก ผู้พิการทางการได้ยิน และผู้พิการทางด้านร่างกาย แม้แต่ละคนจะมีความพิเศษแตกต่างกันไป แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะพวกเขาสามารถเรียนรู้ร่วมกัน และทำงานได้อย่างลงตัว วิน นราวุฒิ โรจน์กาญจนรักษ์ หนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีที่เป็นออทิสติก โชว์ลีลาการนวดแป้งอย่างคล่องแคล่ว ก่อนจะจัดวางลงถาดและนำไปอบ บอกถึงความรู้สึกว่ามีความสุขและดีใจที่ได้เป็นพนักงานในร้านนี้ เพราะนอกจากจะได้สนุกกับการทำขนมปังแล้ว ยังรู้สึกประทับใจในมิตรภาพของเพื่อนๆ ทำให้บรรยากาศภายในร้านอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง
เอ่อ
วินทำอะไรได้บ้าง
ปั้น
ปั้นนะ
ครับ
วินเนอร์โรนี่ทำไหม
ก็ครับ
ทำอะไรบ้าง วินเนอร์โรนี่ทำยังไงครับ
ก็ ก็ นี่นี่เหรอ เอามา
วินเนอร์โรทำยังไง
เอามาพันพันครับผม
เอาแป้งพันพันพันอะไร
ครับผม พันไส้กรอกครับ
วินครับให้สุดวินครับให้สุด
แล้วครัวซองเนี่ยทำได้ไหม
ใช่ครับผม
วินทำงานที่นี่สนุกไหม
ครับผม
แล้ววินมีเพื่อนๆเยอะไหม
เยอะครับ ชอบครับ
สู้ไหมครับ
สู้ครับ
สู้ทำไงครับ
เย้
โอเคครับ
ร้านเบเกอรี่แห่งนี้เกิดขึ้นจากแนวคิดของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย บริษัทไทยยามาสกิจำกัด มูลนิธิศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิก หรือ เอ พี ซีดี
ขอบคุณเกียรติที่ส่งเพลงนี้วันจันทร์
ที่ร่วมกันจัดตั้งร้าน เพื่อต้องการสนับสนุนส่งเสริมและเปิดโอกาส ให้ผู้พิการมีพื้นที่ในการประกอบอาชีพ โดยฝึกให้แต่ละคนทำหน้าที่ตามสิ่งที่ถนัด เพราะจะทำได้อย่างเต็มที่เมื่อมีความชอบประกอบกับความตั้งใจ ทำให้พวกเขาทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุข และมีศักยภาพไม่แพ้ใคร
นอกจากการอบขนมทำขนมปังแล้วนะคะ งานบริการด้านแคชเชียร์พวกเขาก็สามารถทำได้ดีเช่นกันค่ะ
นอกจากการทำขนมปังแล้ว พนักงานที่นี่บางคนยังทำหน้าที่เป็นฝ่ายขายและบริการ คอยต้อนรับทั้งลูกค้าทั่วไป และลูกค้าพิเศษที่เป็นผู้พิการ ด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ท่ามกลางบรรยากาศอันอบอุ่น
บอกเขาสนุกแล้วเขาเขามีความสุขที่ทำงานที่นี่ครับก็คืออยากให้ทุกบริษัทครับเปิดโอกาสให้คนที่พิการนะครับได้มีอาชีพเพื่อที่จะได้ support ตัวเองเหมือนกับให้เลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ครับอยากให้ เห็นถึงศักยภาพของเขาครับว่าเขาทำได้ครับ
ร้านเบเกอรี่เล็กๆของเหล่าคนพิเศษแห่งนี้พิสูจน์ให้เราได้เห็นว่าอุปสรรคทางด้านร่างกายไม่ใช่ปัญหาในการทำงาน ความสามารถของพวกเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร หากแต่โอกาสและการยอมรับในสังคมต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้พวกเขามีอาชีพ และอยู่ร่วมกันกับทุกคนได้ในสังคม ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนพวกเขาได้ที่ร้าน Sixty Plus Bakery ตั้งอยู่บนถนนราชวิถีใกล้กับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยจะเริ่มเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ มนัสศักดิ์คล่องชัยนันท์และพิษณุเล็กประทุมถ่ายภาพ อรพันธ์ขันทองคำ รายงาน